มาแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมพี่วุฒินะครับ ใน เช้าวันนี้อยากจะมาวิเคราะห์ถึงตำแหน่งหรือว่าอัตรา ว่างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปที่วิเคราะห์ถึงอัตราว่างหรือตำแหน่งที่ ว่าง จากการสอบในรอบที่2ที่ผ่านมาที่กำลังจะประกาศผลการสัมภาษณ์รอบล่าสุดเนี่ยในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แล้วก็จำนวนที่ มีอัตราว่างหรือว่าความต้องการ ในตำแหน่งนั้นๆแล้วก็ผู้สอบผ่านในครั้งที่2นี้ แล้วจำนวนที่เหลือของผู้ที่จะสอบใน รอบที่3ข้อมูลที่ไปที่มานี้นะครับข้อมูลที่ผมรวบรวมเอามาวิเคราะห์ให้ท่าน ได้รับฟังนี้เนี่ย เป็นข้อมูลที่มาจากการประกาศรับสมัคร ในแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นของอบต.ของอบจ.ของเทศบาล ในประกาศเขาจะประกาศถึงตำแหน่งว่างเอาไว้ด้วย ผมเอาตัวเลขตำแหน่งว่าง คือเป็นตัวเลขที่ต้องการ มาตั้ง ครับ ในประกาศมีประกาศชัดเจนว่ามีตำแหน่งว่างกี่อัตรา อย่างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับในตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดในระดับกลาง ในประกาศก็ประกาศว่า ว่างอยู่18อัตรา นะครับผมก็เอา ผลของการ ประกาศผลสอบในการสอบรอบที่2นี้ ก็ไปนับดูจำนวนคนที่สอบผ่านว่าในตำแหน่งนี้เนี่ยสอบผ่านอยู่กี่ท่าน ได้กี่ท่านผมก็เอาตัวเลขนี้เนี่ยไปลบกับจำนวน ที่ เป็นอัตราว่าง ก็จะเห็นตัวเลขว่า ต้องการกี่ท่าน แล้วสอบผ่านกี่ท่าน จะขึ้นบัญชี1ปีอยู่กี่ท่าน หรือหมดบัญชีหรือการสอบในรอบที่3จะมีตำแหน่งว่างอยู่อีก กี่ตำแหน่ง ซึ่งใน มติที่ประชุมของแต่ละกอนะครับบอกว่าการสอบในรอบต่อๆไปนี้เนี่ย จะ มีการสอบในทุก6เดือนจนกว่าอัตรากำลังของสายบริหารนี้จะเต็ม ประกอบกับการปรับโครงสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นสามัญระดับสูงสามัญพิเศษ ก่อนที่จะปรับโครงสร้างได้ในตำแหน่งสายบริหารจะต้องมีอัตรากำลังคนเนี่ยอยู่ครองอยู่ เต็มอัตรา ก็เลยนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็ แสดงให้เห็น คำว่าวิเคราะห์คือเป็นการแยกแยะให้เห็นว่า ตำแหน่งนี้ จะมีว่างในการสอบรอบที่3หรือไม่อย่างไร จากในองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับในตำแหน่งรองปลัด รองปกลาง ครับรองปกลาง ความต้องการ สอบผ่านผมจะแจ้งให้เห็นเป็นตาราง ให้เข้าใจได้ง่ายๆ แบบนี้ ใน ประกาศ รับสมัครรองปกลางรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดระดับกลาง ต้องการอยู่18ท่าน ประกาศผลสอบในรอบที่2แล้วสอบสัมภาษณ์ระหว่างวันที่14ถึง17มีนาคม 2563 มีผู้สอบผ่านอยู่33คน ดังนั้นในการสอบรอบนี้นะครับ ใน33คนนี้นะครับจะมีอยู่18คนแรก ที่จะได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองปลัดกลางในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็จะเหลือขึ้นบัญชี ตามประกาศนะครับ เหลือขึ้นบัญชีตามประกาศเนี่ย1ปีนะครับ18ลบ33ก็จะขึ้นบัญชีอยู่15คน นั้นในการสอบรอบที่3ในการสอบรอบที่3ในการสอบรอบที่3เนี่ยต้องรอดูก่อนว่า15คนนี้ที่ขึ้นบัญชี1ปีนี้เนี่ย ได้รับแต่งตั้งทั้งหมดไหมถ้ารับแต่งตั้งทั้งหมดในรอบที่3ก็อาจจะมี การรับสมัครสอบในตำแหน่ง รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดในระดับกลาง นะครับ ต่อมา มาดูตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย นักบริหารงานทั่วไประดับต้น หนฝ่าย ทั่วไป ต้นนะครับ ประกาศตำแหน่งว่างอยู่ที่172อัตราหมายความว่าต้องการอยู่172คน ประกาศผลสอบในรอบที่2ที่สอบสัมภาษณ์ที่ผ่านมามีผู้สอบผ่านอยู่143ฉะนั้นแล้วใน143คนเนี่ยผมก็เอามาลบกับความต้องการ172ต้องการ172แต่มีผู้สอบผ่านอยู่ที่143นั่นแสดงว่าใน143คนนี้จะได้รับการแต่งตั้ง ทั้งหมดเลยทั้ง143นะครับ แล้วขึ้นบัญชีมีไหมก็ขึ้นบัญชีศูนย์ไม่มีเลยนะครับ งั้นในการสอบรอบที่3จะยังมีความต้องการอยู่อีกหรือไม่ ก็เอา143มาลบ172อย่างน้อยๆในการสอบรอบที่3ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะมีประกาศรับสมัครสอบหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานทั่วไปเนี่ยอย่างน้อย143ลบ172เนี่ยก็29คน29อัตราในการสอบรอบที่3ท่านที่มีคุณสมบัติที่จะสอบได้ในตำแหน่งนี้ ในรอบที่3มีประกาศรับสมัครอีกมีตำแหน่งนี้เปิดอีกนะครับท่านก็เตรียมตัว สอบได้เลย นะครับ ในตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายคลังต้น หน.คลัง ต้นของอบจ.นะครับ ต้องการอยู่56ท่าน ในการสอบรอบที่2มีผู้สอบผ่านผมก็เป็นนับดูตามประกาศนะจะใช้วิธีการนับเป็นรายบุคคลนะ1หน้ากระดาษมีประกาศรายชื่ออยู่31คน นะครับนับดูแล้วในตำแหน่งนี้ มีผู้สอบผ่านอยู่39คน อันในการ ใน39คนนี้ก็จะได้รับการแต่งตั้ง ทั้ง39คน ขึ้นบัญชี ไม่มีเลยเพราะว่าจำนวนผู้สอบผ่านน้อยกว่าความต้องการ แล้วเอา39ลบ56ก็จะเหลือตำแหน่งที่ ว่างอยู่อีก17นะครับว่ามีอยู่อีก17แห่งที่ ไม่มีคนเลือก ว่างคนไม่พอนะครับงั้นในการสอบรอบที่3คนที่ปัจจุบันนี้อยู่ ในตำแหน่งที่มีสิทธิ์สอบหัวหน้าฝ่ายคลังต้นของอบจ.ก็จะมีอีกอย่างน้อย17อัตรา เป็นอย่างน้อยนะต้องมีบวกอีกนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง <coughs> ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายช่างต้น ช่างต้นของอบจ.นะครับ หัวหน้าฝ่ายช่างต้นของอบจ.
อ๋อผมดูตัวเลขผิด ขออภัย อันนี้ช่างต้นนะครับ อันนี้ช่างต้น ขออภัยครับขออภัย ของคลังต้องการอยู่70ของคลังก็สอบได้ไม่ครบนะครับต้องการอยู่70สอบผ่านไป50นะครับ50ในการสอบรอบที่3ของคลังก็จะเหลืออยู่ก็จะมีว่างอยู่20ของ สาธารณสุขนะครับหัวหน้าฝ่ายสาธารณสุขหนสทต้น ครับ หัวหน้าฝ่ายสาธารณสุขในระดับต้น ต้องการอยู่8สอบผ่าน1ขึ้นบัญชีไม่มีไปได้รับคำสั่งแต่งตั้งแน่ๆนะครับยังต้องการอยู่อีก7นะครับยังต้องการอยู่อีก7งั้นคนที่มีสิทธิ์สอบหัวหน้าฝ่ายสาธารณสุขในระดับต้นก็ เต็มตัวรอบที่3ก็จะมี7อัตรานะครับ หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานการศึกษา ต้น ในประกาศนะครับ ในประกาศบอกว่าต้องการอยู่88อัตรานะครับต้องการอยู่88รอบ2มีคนสอบผ่านอยู่ที่28งั้นขึ้นบัญชีไม่มีเหลือ ยังว่างอยู่อีก60ไป60ถ้วนนะครับไม่68 60ถ้วน60อัตรา งั้นท่านที่มีคุณสมบัติจะสอบหัวหน้าฝ่ายการศึกษาของอบจ.นะครับในการสอบรอบที่3ก็มีว่างอย่างน้อย60อัตรานะครับ ใน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผอ.สถานศึกษานะครับในประกาศรับสมัครต้องการอยู่55มีผู้สอบผ่านอยู่39งั้นมีการ ในการสอบรอบที่3อย่างน้อยก็ต้องการอยู่อีก16ก็จะว่างอยู่อีก16อัตรานะครับ ในตำแหน่งผู้อำนวยการกอง หัวหน้าสำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่านักบริหารทั่วไปในระดับกลาง ต้องการอยู่37อัตรามีผู้สอบผ่านอยู่99งั้นในการสอบรอบที่3นี้ ถ้า99คนได้รับการแต่งตั้งทั้งหมดจึงจะมีตำแหน่งนี้เปิดสอบอีกในระดับกลาง ในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองนักบริหารงานการคลังในระดับกลาง คลังกลางต้องการ15มีผู้สอบผ่านอยู่25 ก็เหลือขึ้นบัญชีอยู่อีก10อัตรา นะครับ ตำแหน่งที่เห็น มีจำนวนผู้สอบไม่ครบ สอบผ่านไม่ครบเนี่ยจากตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองการศึกษาในระดับกลาง ต้องการ31อัตราต้องการ31คนแต่สอบผ่านอยู่19คน งั้นในการสอบรอบที่3ตำแหน่งนี้ก็จะมีอย่างน้อยอีก12คน12อัตรา นะครับในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตำแหน่งผอ.โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ต้องการอยู่33คนแต่มีผู้สอบผ่านอยู่29คน งั้นในการสอบรอบที่3ก็จะมีตำแหน่งว่างอยู่อีกอย่างน้อย4คนนะครับอย่างน้อย4อัตรา นี่คืออัตราว่างจำนวนผู้สอบ ผ่านจำนวนความต้องการ และโอกาสที่จะไป เป็นอัตราที่จะเปิดรับสมัครในการสอบรอบที่3ก็จะเห็นตัวเลขว่าตำแหน่งไหนที่คนสอบไม่ครบคนสอบได้ไม่ครบตามจำนวนก็จะมีโอกาสที่จะเปิดสอบในรอบที่3นะครับผมมีเป็น ภาพเป็นรูปภาพที่วิเคราะห์เป็นตารางนะครับที่วิเคราะห์อัตราว่างผู้สอบผ่านผู้สอบไม่ผ่าน อัตราที่จะบรรจุ แล้วก็โอกาสที่จะเปิดสอบในรอบที่3อัตราที่จำนวนที่สอบเปิดสอบในรอบที่3นะครับในรูปแบบของเป็นไฟล์รูปภาพของเป็นตารางในการวิเคราะห์อัตราพวกนี้อันนี้ผมเล่าตรงนี้นะครับท่านสามารถที่จะขอตัวอย่างหรือขอ รูปภาพตรงนี้ ไปศึกษาดูได้ ท่านที่เจอคลิปนี้ย้อนหลังนะครับท่านที่เจอคลิปนี้ ภายหลังก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพวิเคราะห์อัตราว่าง โอกาสที่จะเปิดสอบในรอบที่3ตำแหน่งว่างในรอบที่3โดยการแอดไลน์ไปที่ 063 739 3235 นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับแอดไลน์ไปที่หมายเลข 063 739 3235 ขึ้นไลน์โปรไฟล์บอกว่าพี่วุฒิแล้วก็ทักมาว่า ขอตารางวิเคราะห์อัตราว่าง ของอบจ.ในการเตรียมตัวสอบในรอบที่3ซึ่งคาดว่า น่าจะมีการสอบภายในปี 2563 นี่แหละ ก็ดูสถานการณ์หลายๆอย่างคลี่คลายแล้วก็น่า จะมีประกาศรับสมัคร น่าจะมีประกาศสอบจนกว่า อัตรากำลังที่เห็นว่างอยู่ในรอบที่3เนี่ย ไม่ว่าง นะครับก็จะการสอบก็จะมีตำแหน่งที่จะสอบก็จะเหลือน้อยลงการแข่งขันก็จะสูงขึ้น รุ่นน้องที่ณวันนี้ยังไม่มีสิทธิ์ในการสมัครสอบเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์ในการสมัครสอบเพิ่มมากขึ้น อัตราการแข่งขันก็จะสูงขึ้น งั้นโอกาสที่จะมาถึงนี้ในการสอบรอบที่3นี้นะครับท่านที่มีคุณสมบัติ มีความตั้งใจมีความต้องการที่จะสอบให้ผ่านสอบให้ได้ในรอบนี้เนี่ยก็ ขอให้มีความตั้งใจมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังสร้างวินัยให้กับตัวเองให้ได้ อ่านหนังสือให้เยอะๆฝึกทำแบบฝึกหัดให้เยอะๆนะครับคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้คนอื่นสอบผ่านได้เราก็ต้องสอบผ่านได้ นะครับให้เชื่อมั่นในตัวท่านเองนะครับแล้วสิ่งที่ท่านมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า ในอนาคตของท่านเนี่ย ท่านจะเป็นอย่างไรในวันข้างหน้า มันอยู่ที่การปฏิบัติตัวของท่านในวันนี้ วันหน้าท่านอยากเป็นหัวหน้าฝ่ายวันหน้าท่านอยากเป็นปลัดอยากเป็นรองปลัด มันอยู่ที่ตัวท่านที่จะทำตัวท่านในวันนี้ ผมให้กำลังใจท่านนะครับ ถ้าท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงว่าวันข้างหน้าเนี่ย ท่าน จะเป็นหัวหน้าฝ่ายให้ได้ ในการสอบรอบที่3นี้เนี่ยท่านจะเป็นหัวหน้าฝ่ายให้ได้ท่านก็เริ่มต้นเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้อะไรที่เป็นความรู้ทางเชิงวิชาการเป็นความรู้รอบตัวอะไรที่เป็น ไปตามหลักสูตรของการสอบเนี่ยท่านก็แสวงหาจัดโปรแกรมจัดตารางอ่านหนังสือจัดโปรแกรมจัดตารางวิถีชีวิตของท่านให้ดี รวมไปถึงท่านที่สอบเป็นหัวหน้าฝ่ายได้แล้วในการสอบในรอบนี้ ท่านวางแผนอนาคตของท่านเลยครับว่า อีก2ปีท่านมีสิทธิสอบ เป็นผู้อำนวยการ หรือมีสิทธิสอบเป็นหัวหน้าฝ่ายในระดับกลางท่านก็เลือกเอาว่าท่านจะสอบหัวหน้าฝ่ายในระดับกลางหรือท่านจะสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการ ถ้าท่านสอบได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ท่าน สอบได้แน่ๆ นะครับแล้ว2ปีท่านสอบผอ.ได้2ปีท่านสอบรองปลัดต้นได้2ปีท่านสอบปลัดต้นได้นะท่านวางสเต็ปวางอนาคตของท่าน ท่านที่อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายวันนี้มุ่งมั่นตั้งใจจริงอย่างน้อยอีก6ปีท่าน เป็นปลัดในระดับต้นได้ นะครับ ให้กำลังใจกับทุกๆท่านนะครับฝากไว้ว่าอนาคตของท่านในวันข้างหน้าอยู่ที่การตัดสินใจและวินัยของท่านในวันนี้ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านทุกคนนะครับ ท่านก็อยู่กับผมพี่วุฒิครับ มีคำถามมีข้อสงสัยอยากสอบถามพูดคุยเพิ่มเติม add ไลน์ไป 063 739 3235 หรือท่านที่มี LINE Square หรือว่า Open Chat นะครับท่านก็ไปค้นหาคำว่าพี่วุฒิแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป มีคำถามมีข้อสงสัยก็สื่อสารพูดคุยกันได้ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ